สวัสดีครับตอนนี้ เราก็อยู่ที่ท้องนา แถวไหนนะเนี่ย แถวไหนต้น
เขาทุเรียน
แถวเขาทุเรียน ทุ่งข้าวตอนนี้ก็ยังกำลังออกรวงแต่ก็ยังไม่ได้ถึงการเก็บเกี่ยว ก็ถือว่าบรรยากาศในท่ามกลางของฟ้า ฝนตกลงมาทำให้ข้าวดูแล้วมี สีสันมีชีวิตชีวามี สัตว์มีนก กา มาอิงอาศัยกัน นี่แหละเป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติวัฏจักร ที่อิงอาศัยอยู่ร่วมกัน มนุษย์ก็ทำมาหากินสัตว์ก็ทำมาหากิน ทุกอย่างก็ล้วนมีเหตุและปัจจัยของมันอ่ะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอันนี้ เราจะพาทุกท่าน ได้ชม ธรรมชาติที่ ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนักประมาณ100 กว่าโลแต่ว่าธรรมชาติ ในสถานที่แห่งนี้ก็ยังสมบูรณ์ ในเรื่องของทั้งน้ำทั้งธรรมชาติต้นไม้ทั้งสัตว์ แล้วก็มีทิวทัศน์ของภูเขาให้เราได้รับชมอันนี้ ถือว่า เป็น สถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจได้ดีสำหรับคนในเมืองที่ จะได้มานั่งรถชมวิวหรือว่าดูบรรยากาศอย่างนี้ ข้าวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นข้าวนาปังเนาะ ดูแล้ว เมื่อกี้เราเห็นข้าว ออกรวงนี่ข้าวกำลังปลูกใหม่ มองไป รอบๆก็จะเห็นนกกระยางนก ที่อยู่ในธรรมชาติมีความหลากหลายถือว่านกเหล่านี้เป็นนกอนุรักษ์เป็นนกที่ มีพรบในการคุ้มครอง ใครที่ทำร้ายหรือใครที่จะจับไปทำเป็นอาหารก็จะมีโทษในทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานหรือว่าอนุรักษ์เอาไว้ให้ คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้รู้ว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถ้าเราไม่อนุรักษ์เลยแล้วต่อไปถ้าเรามัวแต่ จะกินกันหรือว่าบริโภคกันอย่างเดียวมันก็จะไม่มีให้เราได้พบเห็น แต่ว่ามาในสถานที่แห่งนี้ ธรรมชาติที่ยังครบองค์ประกอบของเรื่องระบบนิเวศก็ทำให้เราเห็น ได้อย่างสมบูรณ์นี้แหละจึงอยากหยิบเอาภาพบรรยากาศสวยๆในท่ามกลางฝนตกปรอยๆมาให้ท่านทุกท่านได้รับชม ไปเรื่อยๆเร็วบ้างช้าบ้างไม่เป็นไร นี่ก็ ฝนตก สาเหตุที่ฝนตกก็มาจาก มรสุมหรือพายุ โมลาเบหรืออะไรสักอย่างนี้แหละถ้าจำไม่ผิด ได้ ตกลงมาเริ่มเข้ามาในประเทศไทยประมาณเมื่อคืนนี้ฝนเริ่มตกในภาคอีสานอันนี้เราก็ พาไปชมกัน นี่บรรยากาศ ของท้องนาที่เขียวขจีไปด้วยต้นข้าว และข้าวกำลังปลูกใหม่น่าจะอยู่ประมาณ2 เดือน มีฝนตกลงมามีน้ำ อยู่ในท้องนาถือว่าบรรยากาศเหล่านี้หาชมได้ยาก พอสมควร ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่เหล่านี้ ก็จะ ถูกความเจริญทางวัตถุ ในการสร้าง สิ่งก่อสร้าง ทำให้ธรรมชาติเหล่านี้ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อไปในอนาคตไม่แน่ว่า สถานที่แห่งนี้อาจจะถูก ไปพัฒนาในเชิงที่อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นก็ได้ แต่เราได้เก็บภาพ บรรยากาศเอาไว้ก็ถือว่ามีความคุ้มค่า ในเชิง ธรรมชาติและเชิงอนุรักษ์ ยังเป็นคำถามต่อไปว่า ธรรมชาติเหล่านี้เราจะอนุรักษ์หรือเราจะพัฒนา เราจะพัฒนาอย่างเดียวหรือว่าเราจะอนุรักษ์ไปด้วยอันนี้เป็นจุดสำคัญ ในอนาคตสำหรับนักพัฒนาทั้งหลายนักบริหารทั้งหลาย ผู้มีอำนาจ ว่า เราจะพัฒนาอย่างเดียวหรือว่า เราจะอนุรักษ์อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วเราก็ต้องอาศัย การพัฒนาอนุรักษ์ควบคู่กันไปพัฒนาอย่างเดียวก็ไม่ได้ อนุรักษ์อย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้อง ควบคู่กันไป เป้าหมายของเราก็มาถึงแล้ววันนี้ สำหรับวันนี้เราก็จะมา ที่กลางนาคาเฟ่ปิดบริการเหรอโอ้วันนี้ปิดบริการไปเราตรงไปเลย เราไปโค้งไปโอ้ถือว่า เราจะมาเก็บบรรยากาศที่กลางนาคาเฟ่ วันนี้ฝนตกก็เลยเหตุปิดกิจการชั่วคราวไปโอ้ก็ไม่เป็นไร สถานที่กับ แบบนี้ก็ยังพอมี ให้เราเห็นในช่วงข้างหน้าแล้วขอรับชม ในช็อตต่อไปเอาไว้ช็อตนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน